Wow, you're like the first person I talk through this video call.
So beautiful.
<laughs> Thank you.
You know, Korean, no Korean. Oh.
Ah, I'm actually I'm
So pretty.
I'm actually Thai living in Korea.
You're Korean.
No, I'm I'm Thai living in Korea.
사랑해, 사랑해, 사랑해.
<laughs> Hello สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของจริง Babyjingko นะคะ วันนี้เป็นวันที่เกาหลีอากาศค่อนข้างจะสบายสบายชิลๆจริงก็เลยคิดว่ามาเปิดวิดีโอแบบนี้น่าจะดูแบบสดใสแล้วก็ refresh มากกว่า วันนี้เรามีกิจกรรมที่เราอยากลองทำคือมันเป็นสิ่งที่คนดูขอกันมานานมาก แล้วก็ขอกันมาเรื่อยๆ ว่าแบบอยากเห็นจริงวิดีโอคอลคุยกับคนแปลกหน้าอะไรเงี้ย ช่วงเนี้ยมันก็จะมีเทรนด์ที่แบบใน TikTok แบบมีคนวิดีโอคอลคุยกับคนแปลกหน้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาลองทำให้ทุกคนดูด้วย บอกก่อนเลยว่าในชีวิตจริงไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกแล้วก็เราจะมาทำให้ทุกคนดูไปพร้อมๆกันเลย จริงก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง <laughs> เพราะว่าอันนี้มันเป็นการแบบว่า random คนแล้วก็เหมือนเป็นการหาเพื่อนใหม่อะไรอย่างนี้เลยอะเออ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะคะ ซึ่งแอปที่จริงจะใช้วันนี้เนี่ยเขาชื่อว่า ablo นะคะ จริงๆแอปเนี้ยมีกระแสในต่างประเทศแบบเยอะมากแล้ว แต่ว่าคนไทยเราอาจจะยังแบบไม่ค่อยรู้จักอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฉะนั้นวันนี้เราจะมาแนะนำให้ทุกคนดูนะคะ แต่ว่าจริงๆ เหมือนที่จริงไปดูรีวิวมาอะไรเงี้ย ก็มีคนไทยเขียนรีวิวบ้างแล้ว ฉะนั้นถ้าใครเคยใช้แอปนี้อะไรเงี้ย ก็สามารถมาเมนเมาท์มอยคุยประสบการณ์กันได้นะคะ จริงก็อยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนเจออะไรมาบ้าง ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักแอป ablo เนี่ย คือแอป ablo เขาเป็นแอปที่ทำให้เราสามารถแบบ explore the world expand your world แล้วก็ discover the world นะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ไหนเราก็สามารถมีเพื่อนต่างชาติ แลกเปลี่ยน culture ใหม่ๆ ที่ใหม่ๆ จากแบบเจ้าของภาษานั้นๆอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีคนกังวลว่าแบบเฮ้ยคือถ้าสมมติเราไม่รู้ภาษาอื่นเลย รู้แค่ภาษาไทยอะไรอย่างงี้ เราจะทำไงใช่ไหม จะบอกว่าในแอปคือเขามีแบบ live translation ให้นะคะ เราสามารถแบบใช้ภาษาตัวเองแล้วเขาก็จะมีแปลให้เลย เขาจะช่วยแปลสดๆทำให้เราสามารถคุยกันได้แบบลื่นปรื๊ด ใครที่ยังไม่มีโอกาสไปต่างประเทศ หรือว่าคิดถึง feeling การแบบคุยกับคนต่างชาติอะไรเงี้ย จึงคิดว่าแอปนี้เป็นแอปที่แบบตอบโจทย์มากๆ ก็ยังไงจึงมีแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปอยู่แล้ว ระหว่างที่ดูคลิปนี้ก็สามารถไปโหลดกันมา แล้วก็มาลองเล่นพร้อมๆกันได้นะคะ เพราะว่านี่เดี๋ยวจิงจะอธิบายพวกฟีเจอร์ที่เขามีในแอปด้วย คือฟีเจอร์หลักๆในแอปนี้เนี่ยเขาจะมีเป็นแชท มีวิดีโอคอลนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากไลฟ์สดอะไรเงี้ย คือเขาก็จะมีตัว live guide show ให้ด้วย มันก็แล้วแต่เลยว่าเราแบบอยากเล่นฟีเจอร์ไหน ถ้าเราแบบเฮ้ยเขินอายไม่อยากวิดีโอคอลอะไรก็แชทอย่างเดียวก็ได้ หรือว่าถ้าใครแบบเฮ้ยอยากลองเห็นหน้าอีกฝั่งหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็ไปเล่นในส่วนของวิดีโอคอลนะคะ คืออันนี้เนี่ยแถบบนเขาก็จะมีตัวเป็นรูปวิดีโอใช่ไหมอันนั้นก็คือวิดีโอคอลแล้วก็อันขวาก็จะเป็นรูป bubble ข้อความอะไรเงี้ย ก็คือเป็นการแบบแชท และถ้าเราเลื่อนลงมาก็จะเจอเป็นไลฟ์อะไรอย่างงี้นะคะ ก็จะเห็นได้เลยว่ามีคนจากหลากหลายประเทศมาก คือถ้าเราอยู่ประเทศไหนเขาก็จะขึ้นเป็นธงให้เห็นเลย ขึ้นชื่อประเทศให้ดูเลยว่าแบบเออเราอยู่ประเทศนี้นะ อย่างของจริงตอนนี้มันก็ขึ้นว่าจริงอยู่เกาหลี แต่ว่าเราก็คือเป็นคนไทย แล้วก็ถ้าใครอยากเลือก region อะไรเงี้ย อยากเลือกให้มัน specific มากขึ้น หรือว่าเลือก gender เราก็สามารถใช้เหรียญในการเลือกได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะแบบว่าให้แอปเขาสุ่มให้ทั้งหมดก่อนนะคะ มาลองในส่วนของแชทกันก่อนนะคะ <laughs> ไม่รู้จะเป็นยังไงเลยตื่นเต้นอะแป๊บนึงนะ <laughs> Hi. <laughs> โอ้ I'm good. Okay, how are you doing? I'm good. You're from England? Oh, Algerian origin. แล้วก็เราได้ข่าวว่าเขามีแบบส่งสติกเกอร์อ่าส่ง gift อะไรอย่างงี้ได้ด้วย นี่นะคะทุกคนคือเขาก็จะมีสติกเกอร์แบบเยอะมาก เราก็สามารถส่งให้เพื่อนเราได้นะคะ โอ้โห เยอะมากจริง นี่นะทุกคน แล้วก็ตัว translation อันเนี้ยคือเหมือนฝั่งนั้นเขาจะส่งเป็น French มานะคะ ภาษาฝรั่งเศส คือเขาพิมพ์มาเราเห็นเป็นภาษาอังกฤษเลย เพราะว่ามันเป็น auto translation แอปเขา translate เป็นภาษาอังกฤษให้เลยอ่านี่นะคะทุกคนพอเราแบบว่ามี first talk เขาก็จะมีแบบรางวัลอะไรอย่างงี้ให้ด้วย โอเค ตอนนี้เราไปที่เอกวาดอร์นะคะ Hi. อ่าอย่างนี้นี่เอง พอเราแบบว่าแชทปุ๊บคือคนที่เขาพูดภาษาไหนเขามันก็จะมีแบบ translation ให้เลย อย่างเช่นอันนี้เป็น Spanish นะคะอ่านี่ไง อ๋อ คือฝั่งนั้นเขาพูดสเปนแล้วมันก็แบบ translate ให้เราเห็นทันที เราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันตะกุกตะกักอะไรนะคะ มันเป็น auto translate จริงๆแบบสดๆอะไรเงี้ย เอาจริงๆนะทุกคนจริงอะแอบคิดว่าเราอะสามารถเรียนรู้ภาษาอื่นได้ด้วย <laughs> เพราะว่าอย่างอันเนี้ยเราแบบพิมพ์ภาษาอังกฤษใช่ปะแต่ว่าเราก็สามารถเห็นภาษา Spanish ได้อย่างเงี้ย gracias อะไรเงี้ยโอ้ De todos modos me alegro de que tenía una buena noche จริง set up มือถือแล้วนะคะ มาถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยก็คือเดี๋ยวเราจะมาลองวิดีโอคอลกัน <laughs> อ่าไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อนเลย Hi. <laughs>
How are you?
I'm good. What what time is it in Peru right now?
Uh, it's at half past one p m. Sorry, A M.
Oh, aren't you sleepy?
Not much.
<laughs> Oh,
Uh, I'm in my bed.
okay, hi. Oh, yeah, yeah, I can see.
What time is in your country?
It's three p m right now.
Ah, wow. So,
Oh, so is it thirty October? thirty October?
yes, uh, thirty. What day is there?
Now it's thirty. Tomorrow is Halloween. Oh, wow.
So,
Hmm? But oh, you're good at English. So are people in Peru speaking English?
Huh?
Wow. Um, I never talked to anyone in <laughs> Peru before.
Your English is good. Huh? I, I like it.
<laughs> Thanks. Yeah, I, I graduated from international school.
Ah,
So, how many languages do, do people in Peru speak? What's the main language?
Quechua. There are fifty, fifty languages.
<gasps>
Yes,
Very diverse.
but the principal languages is Spanish.
Ah,
So,
como, como, como se llama? Me llamo Jing. Like, like, like this? <laughs>
yeah, yeah, yeah. This is Spanish.
Oh, ah. So how old are you?
Ah, eh, I'm twenty, twenty,
<gasps>
twenty.
Wow. Mm.
You?
<laughs> I'll be I'll be twenty-seven this year.
twenty-seven.
Hmm.
Huh. You don't, you don't look like uh, twenty-seven. I think like uh, I don't know, twenty-one.
<laughs> Thank you. Wow, you're like the first person I talk through this video call. I was scared that I would meet like some weird people. <laughs> Oh, really? Is it your first time using this?
Ah, no, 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 it's a long time.
Anyway, it's really nice to talk to you. I will have to go now. Anyway, have a good night. Bye.
Okay.
Mm, okay. That was okay. งั้นเดี๋ยวจิงจะลอง call อีกทีตอนค่ำๆนะคะ เราจะได้เจอผู้คนมากขึ้น ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งของเกาหลีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองวิดีโอคอลใน ablo Hi.
Oh, क्या cute, क्या राम्रो हेर्नु यहाँ. So beautiful.
<laughs> Thank you.
होइन, Korean न Korean हो.
Ah, I'm actually I'm
राम्रो है? So pretty.
I'm actually Thai living in Korea.
You're Korean.
No, I'm I'm Thai living in Korea.
사랑해, 사랑해, 사랑해.
<laughs>
यहाँ हाँसेको
Oh, hi.
<laughs>
I'm I'm Thai living in Korea. สวัสดีค่ะ Thai. Do you know?
Tired, tired.
Yeah, Thai.
I'm from India. I love Korean movies. I love Korean C Ds.
Oh, really?
I'm suffering from cold. I'm suffering from cold.
Oh, get well soon. Oh,
So pretty, Ambu. Why Korean are so pretty?
no, I'm Thai. I'm Thai. Thailand. I'm from Thailand, but I'm I'm living in Korea right now.
Why?
Mm.
From Thailand also, girls, boys, everyone was so pretty, no? I've been Bangkok with my parents when I was in school, yeah.
Oh, really?
But there is one place, no, Pattaya, Pattaya, Pattaya.
Oh, yeah, yeah.
I went there.
Oh.
I ate street food. Oh my God, I really enjoyed.
<laughs> I know Thai food are really delicious.
Mm-hmm. You're working out there? You're working?
No, I came here to study.
Eh, study.
Yeah.
Oh,
Mm.
yeah. So pretty, eh?
<laughs>
So pretty.
<laughs> Thank you.
Yes, yes, you have been India. Have you ever visited India?
No. No, no, not yet. Oh, you said you like Korean movie, Korean series.
Oh, no. <laughs>
What What's your favorite Korean drama?
It it was long time. Uh, Now I'm not watching it. Okay, a fan of that Boys Before Flower. No, movie and all.
Ah, Boys Over Flower. <laughs>
<laughs>
I know, I know. If you really like Korean drama, I recommend watching My Name, Netflix My Name. Have you heard?
My name.
Yeah.
Okay, I will I will leave my number uh, here. Uh, Be in touch. Okay, WhatsApp, WhatsApp, and like uh, tell me okay about nice nice movie.
<laughs> Okay.
To watch. If you ever plan to, if you ever plan to come India, do let me know. Okay, your friend is there.
Okay, thank you.
<laughs> Take care and study well, eat well.
Anyway, get well soon. Okay, okay, thank you.
Okay.
Get well soon.
<laughs>
Okay? Bye. It was nice to talk to you. Bye.
Bye, sister.
Bye.
Bye. Take care.
Take care. ทุกคนคือจริงค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากว่าเออเราคนที่เราแบบได้คุยด้วยวิดีโอคอลอย่างนี้ทั้งแบบคนจากเปรูแล้วก็คนจากอินเดียเมื่อกี้ก็คือ nice มาก น่ารักมากแบบ so sweet แต่คือแบบว่าเวลา call อย่างเงี้ยบางทีมันก็จะมีคนที่เขาไม่ไม่ได้รับวิดีโอคอลเราบ้าง หรือว่าแบบรับมาแล้วก็กดตัดสายหรือว่าเราไปกดตัดสายเองอย่างงี้ก็มีเหมือนกันนะคะ คือมันก็สามารถแบบเราก็สามารถเลือกได้ เขาก็สามารถเลือกได้อะไรเงี้ย คือเวลา call อะไรเงี้ยจริงจะแบบบอกก่อนว่าเฮ้ยอันนี้คือจะต้องแบบมีการ record แล้วก็อัปโหลดลง ยูทูบ อะไรอย่างงี้นะ ถ้าไม่โอเคก็บอกอะไรเงี้ย คือคนส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยโอเคกันอะไรอย่างงี้ เราก็แบบหาคนที่แบบยอมให้เรา <laughs> record อะไรอย่างงี้ได้แค่นี่แค่เท่าที่เห็นเนี่ยแหละ แล้วก็สองคนที่จริงคุยด้วยก็คือน่ารักมาก คือแบบ nice มาก จริงก็ค่อนข้างจะดีใจที่คลิปนี้ออกไปในทางที่ดีนะคะ <laughs> โอเค และนี่ก็เป็นประสบการณ์การเล่นแอปคุยกับคนต่างชาติของจริงนะคะ ยังไงถ้าใครอยากลองเล่นอย่างนี้ก็สามารถเข้าไปโหลดตามลิงก์ที่จริงให้ไว้ใต้คลิปได้นะคะ ใครแบบว่าลองแล้วแล้วเจออะไรมาแบบว่าเจอคนประเทศไหนคุยเรื่องอะไรกันอะไรเงี้ยก็สามารถมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะคะ คืออันนี้ก็อยากรู้จริงๆว่าแต่ละคนแบบเจอคนสัญชาติไหนแล้วก็คุยเรื่องอะไรกันบ้าง ก็ยังไงถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันนะคะ แล้วไว้จึงจะสรรหาอะไรมาให้ทุกคนอีก ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย